ขั้นตอนแรกเราก็ต้องนวดซะก่อนนะครับ ดินน้ำมันนะครับ เดี๋ยวจะพาปั้นเต่าทองนะครับ เป็นรูปปั้นนูนสูงนะนักเรียน นูนสูงคือจะมีฐานรองรับและมี เนื้อหาหรือภาพหรือชิ้นส่วนของรูปปั้นเนี่ยจะสูงขึ้นมาจากฐานนะครับ สูงเยอะเลยมากกว่านูนต่ำนะครับ จะเห็นด้านหน้าด้านข้างด้านหลังมองไม่เห็นนะครับ เรียกว่าเป็นรูปลักษณะรูปทรงหรือเรียกว่าสามมิติก็ได้นะครับ จับต้องได้ เอาละดูนะครับ ดูดูดู ส่วนใหญ่จะใช้ปั้นเป็นวงกลมก่อนนะครับ เอาละตอนนี้พลิกมาแล้ว เติมตานักเรียนครับต้องปานีตหน่อยนะ แล้วเวลาทำเนี่ยอาจจะมีลวดลายตรงที่ฐานรองรับด้วยนะครับ เต่าทองเนี่ยนักเรียนจะเอากี่ตัวก็ได้แต่อย่าให้ ตัวรูปปั้นเนี่ยเลยออกมาจากฐานที่เราวางเอาไว้นะครับถ้าเลยออกมาเนี่ยก็จะกลายเป็นรูปลอยตัวนะครับ ให้อยู่เป็นลักษณะแบบ นูนสูงจะใช้เป็นสีเดียวเหมือนพื้นก็ได้เหมือนฐานก็ได้หรือจะเป็นหลายๆสีก็ได้นะครับ อ้าวตอนนี้จะทำขาเล็กๆวางไว้ข้างๆตัวนะครับ แต่หา อุปกรณ์ปลายแหลมนำมาแตะเข้าไปถ้ามือใส่ได้ก็ได้นะครับแต่บางครั้งนิ้วเล็บอาจจะไปจิ้มทำให้ดินน้ำมันนี่แตกออกจากกันก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือคลิปที่ไม่ยากมากนะครับนี่คือ เป็นการปั้นปั้นกลมๆนอกแล้วก็เอามาตั้งเอาไว้เลยตอนนี้ก็เอาตะเกียบนะครับ หรืออุปกรณ์ก็ได้ทำเป็นลวดลายเป็นการลักษณะการขีดขูด ให้เกิดเป็นลายเส้นนะครับ เรียนป .สอง ก็ไปลองทำนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ อ่าแล้วอย่าลืมมาชอบลืมเขียนชื่ออยู่เรื่อยเลยยิ้มสวยๆน่ารักเดี๋ยวอาจจะไปทำคลิปเอาภาพพวกเรานี่แหละเลือกภาพพวกเราเอาไปลงทำคลิปลงเฟซหรือลง TikTok ก็ได้นะครับ อ่าเนี่ยพลิกซ้ายพลิกขวาดูครับมุมจะสูงมากเห็นไหม สำเร็จแล้วแล้วเวลาถ่ายรูปนะยืดมือไปหากล้องใกล้ๆแบบครูแบบนี้นะครับแล้วจะสวยงามมากนะครับไปดูคลิปต่อไป เอาละครับเดี๋ยวจะมาสรุปขั้นตอนการปั้นรูปนูนสูงนะครับ ให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยต้องดูมุมสูงไว้ตรงนี้นะครับนี่นะ นี่ ลักษณะแบบนี้นะครับเรือดำน้ำเดี๋ยวเอาไปถ่ายรูปให้เราดูซะก่อน เวลาเราจะส่งครูนะครับเราต้องยื่นมือมาหากล้องแบบนี้นะครับ นี่สวยนิ่งๆไว้แล้วให้ผู้ใหญ่ถ่ายไปให้ นี่นะแล้วครูจะเห็นมุมว่าตรงไหนสูงตรงไหนต่ำนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่ารูปนูนสูงเพราะว่าเนื้อเนื้อรูปจะสูงขึ้นมาอันนี้คือขั้นตอนการนวดอีกครั้งหนึ่งนะครับสรุป สรุปเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราจะเจองานยากกว่านี้อีกนะครับแต่เป็นรูปนูนต่ำนะสัปดาห์หน้านะป.สองนะครับ อ่าอันนี้ทำเป็นแผ่น เอาละ ก็ขยี้ขยี้มือคลึงๆหรือบางคนจะเอาเอาสากกระเบือหรืออะไรมาวางมาไถโอ้แต่ครูว่ามันจะติดนะอันนี้เป็นปลานูนสูงนะครับทำเป็นขึ้นน้ำนะครับแต่อันนี้ใช้เป็นสีเดียว อันนี้ไม่ต้องไปสาธิตหรอกนักเรียนทำได้อยู่แล้วเคยสาธิตตอนปีที่แล้วตอนเราอยู่ป หนึ่งป หนึ่ง แครอทนักเรียนเทียบดูแครอทจะเป็นรูปนูนต่ำนะครับ นี่คือเราจะเรียนสัปดาห์หน้านะครับ อันนี้จะเปลี่ยนอีกรูปหนึ่งเห็นด้านหน้าเห็นด้านข้างเพียงเล็กน้อยด้านหลังมองไม่เห็นนะครับอันนี้จะเปรียบเทียบกันนี่คือนูนต่ำส่วนภาพนี้คือนูนสูงนะครับปลาปลานูนสูงเห็นด้านข้างสูงขึ้นมาจากพื้นนะครับเอานวดต่อเอาไปอย่างเร็วเลยตอนนี้สีฟ้านะครับจะทำเป็นเรือดำน้ำที่เราทำไปตอนแรกเมื่อกี้นี้ เนี่ยเราปั้นลอยๆอย่างเงี้ยเหมือนสากกระเบือนี่แหละแล้วเราก็จะทำเป็นคลึงๆแล้วก็มาวางเอาไว้แล้วเอานิ้วกดธรรมดานะครับอันนี้ปั้นแบบเด็กประถมถ้าปั้นแบบผู้ใหญ่ไม่ใช่อย่างนี้นะครับเอาละ สบายแล้วนักเรียนสวัสดีครับเจอสัปดาห์หน้านะครับ